สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำกระเป๋าสำหรับวันทำงานสบายๆครับ วันนี้ Covert Extended Mission และมีอีกตัวหนึ่ง Covert Expandable เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงได้บ้าง Covert Extended Mission ตัวนี้นะครับ สามารถสะพายได้หลายแบบนะครับหนึ่งก็คือสะพายเฉียงอย่างที่ผมสะพายอยู่นี่นะครับสองเราเอาลงมาถือเป็นกระเป๋าหิ้วอย่างนี้ได้นะครับ 3ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่ามีสายสะพายข้างหลังนะครับ สามารถทำเป็นเป้ได้ ทีนี้เราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับว่า ความจุของมันเนี่ยแค่ไหนนะครับ อย่าง เริ่มจากช่องหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใส่พวก อะแดปเตอร์ของโน้ตบุ๊กนะครับ ส่วนข้างนี้ ผมก็จะแยกเป็นแว่นกันแดดที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ทีนี้ช่องด้านในนะครับ มันจะมีช่องแยกสำหรับใส่โน้ตบุ๊กได้เลย ซึ่งอยู่ด้านหลังตรงนี้ ครับผม อันนี้โน้ตบุ๊กของผมประมาณ 14 นิ้ว ซึ่งผมว่าจริงๆแล้วใส่ 15 นิ้วได้สบายๆนะครับ แถมมีช่องบุกันกระแทกอีกต่างหาก ทีนี้เรามาดูด้านในนะครับ ด้านในเนี่ยสามารถรูดเปิดกว้างอย่างนี้ได้เลยนะครับ ของผมก็จะมี เสื้อนะครับสำรองตัวหนึ่งนะครับ แถม Covert ทุกรุ่นเนี่ยจะมีกระเป๋าเล็กๆอย่างนี้นะครับสำหรับใส่ของเวลาถ้าเราไม่ต้องการใช้ใบใหญ่ลงไปเราก็ใส่สมุดโน้ตเล็กๆนะครับกุญแจรถทำได้นะครับ สามารถเอาลงไปทำงานได้ ข้างหลังก็จะมีช่องแยกอีกนะครับ แถมมีช่องซิปตรงนี้เพิ่มมาอีกสำหรับใส่เอกสารที่เราต้องการความเรียบร้อย ผมว่าสำหรับคนทำงานที่ ไม่ต้องการสีที่ดูเป็นทางการมากนักนะครับ สบายๆแล้วก็หรือบางทีต้องการใช้ไปทำงานต่างจังหวัดสักคืนหนึ่งเนี่ยผมว่าพอสามารถใส่เสื้อผ้าได้ชุดหนึ่งสบายๆพร้อมกับงานแล้วก็คอมพิวเตอร์ของคุณ สำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับ Covert Expandable นะครับ ที่มันชื่อ Expandable เพราะว่าเราสามารถขยาย ช่องตรงฐานได้นะครับ ให้ฐานมันกว้างขึ้นก็จุของได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ลักษณะการสะพายจะแตกต่างจาก Covert Extended Mission อยู่จุดหนึ่งตรงที่ตัวนี้ไม่สามารถทำเป็นเป้ได้นะครับ ก็คือจะสะพายเฉียงอย่างที่ผมสะพายอยู่ แล้วก็ เอาออกมาเป็นถือเป็นกระเป๋าอย่างนี้ ถ้ากลัวสายเกะกะด้านหลังก็จะมีช่องเก็บให้นะครับ หรือเราจะใส่ของเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ตัวนี้ที่เหมือน Covert Extended Mission ก็คือมีช่องคอมพิวเตอร์แยกต่างหากอยู่ด้านหลัง นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าจะเป็นลักษณะ Velcro นะครับ ดึงขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็มีช่องแยกอีก2ช่องให้ก็ใส่ของได้ค่อนข้างจุใจเหมือนกันครับสำหรับ Covert Extended Mission และ Covert Expandable นะครับก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนทำงานที่ดู ไม่ต้องการเป็นทางการมากนักนะครับแถมมีช่องเยอะจุใจฟังก์ชันเยอะมากนะครับสามารถใส่ของ ไปนอนค้างได้คืนหนึ่งนะครับเผื่อเวลาไปทำงานต่างจังหวัดถ้าสนใจยังไงลองเข้ามาเยี่ยมชมที่ร้านเราดูครับผมขอบคุณครับ